นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำการ สบประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ที่เป็นบาป ที่เป็นอกุศล ต่อคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทุกท่าน พระอาจารย์ทุกรูป นักเรียนทุกคน เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่ในอดีตชาติ มาจนถึงปัจจุบันนี้ ขอให้กรรมทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นอโหสิกรรม ต่อกันและกัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง อย่าได้อาฆาตพยาบาท อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด สาธุ สาธุ สาธุ